ตอนนี้กำลังรดน้ำนะคะ ต้น ศรีมหาโพธิ์จากประเทศอินเดีย โอ้โดยการนำของคุณนาแก้วนะคะพลอากาศตรีศาสตราจารย์ดรแก้วสงขาว ซึ่งไปประเทศอินเดีย แล้วก็ได้นำต้นพระศรีมหาโพธิ์จากเมืองพุทธคยาประเทศอินเดียนะคะ มาปลูกไว้ที่วัดขอนาด ตอนนี้ได้สองปีนะคะ ก็ต้นก็โต นี่นะคะดูต้นนี้นะคะ ก็โตพอสมควรแล้วนะคะ เจริญเติบโตถือว่าก็เป็นบุญนะคะ ที่วัดขอนาดได้มีต้นไม้ที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็คือ ต้นพระศรีมหาโพธิ์นะคะ นี่อยู่ที่วัดขอนาดนะคะ ใครอยากมาที่วัดขอนาดก็เชิญมาดูต้นศรีมหาโพธิ์ด้วยนะคะ สถานที่ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นะคะ นี่ โอเค อาจารย์วันดีก็ได้ชวนเด็กๆ มีเจ้าหน้าที่ดูแลอาจารย์วันดีนะคะจากโรงเรียนบ้านขอนาด ก็เอาพาเด็กๆมารดน้ำบ้างตัวเองมารดบ้างนะคะอ่า นี่
ป้ายสวย
อย่างด
ทำอะไร
ี
มันมันผู้วัดตัดน้อยนะก็ว่าไป
อะไรนะ
พอกันไกล ไม่มีเลยไปผู้